เมื่อวานนี้สำนักพระราชวังได้มีการเผยแพร่ประกาศนะครับเรื่องการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็ต้องแบ่งให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเอาตามประกาศดั้งเดิมก่อนเลยนะครับประกาศเนี่ยจะบอกว่าระบุข้อหนึ่งก็คือพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ณศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังเริ่มตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
8:30 น.ถึง 16 น.ของทุกวันโดยได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอาลัยไว้ณที่นี้ด้วย 2. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันทุกวันเวลา 9 น.ถึง 21 น.เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 3. พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองคมนตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 100 วันจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คราวนี้หลายท่านเห็นประกาศฉบับนี้ก็ บอก เอ๊ะทำยังไงถึงจะเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับข้อหนึ่งก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน ถ้าท่านต้องการจะไปแสดงความอาลัยท่านจะเป็นการเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังอันนี้เปิดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนช่วง 8:30 นตอนเช้าจนถึง 4 โมงเย็นของทุกวัน หลังจากนั้นพอเริ่ม 9 พฤศจิกายนสำหรับท่านที่มีความประสงค์จะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนทางสำนักพระราชวังก็จะเปิดให้เข้าไปที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทหลังจากการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลครบ 15 วันของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงทำถวายเนี่ยจบ
ค่ะ
และข้อ 3 พูดง่ายๆก็คือหลังจากเป็นการส่วนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครบ 100 วันเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจึงจะเปิดให้ ภาครัฐหรือเอกชนทั่วไป ที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพ ในการสวดพระอภิธรรมพระบรมศพได้รับเป็นเจ้าภาพหลังจากครบ 100 วันไปแล้ว แบ่งเป็นง่ายๆ 3 ข้อแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ